แล้วก็เดี๋ยวจะได้ไปเริ่มเริ่มในบทในเล่มสองเล่มสามกันต่อไปนะครับผม โอเคโอเคครับเข้าในเนื้อหากันเลยครับหน้าหกสิบ หกสิบสามนี้ เรื่อง grammar นะครับก็คือเรื่องหลักไวยากรณ์นะครับข้อ J นะครับก็บอกว่าให้ read the question ให้อ่านคำถามนะครับนี่คือคำแปลของข้อ J นะครับ ให้อ่านคำถาม and answer แล้วก็ตอบ complete the rule rule แปลว่ากฎเกณฑ์นะครับกฎเกณฑ์ของหลักไวยากรณ์ทำให้ถูกต้องนะครับ นั่นก็คือข้อที่หนึ่ง Did they have a good time yesterday? เมื่อวานนะครับเขามีเวลาที่ดีๆใช่หรือไม่ตอบว่า yes they did นะครับนี่คือคำแปล ข้อสอง Did Robbie pass his exam last week? เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ Robbie ได้สอบผ่านใช่หรือไม่นะครับ Yes he did ใช่เขาได้สอบผ่าน ข้อสาม Did you ride a quad bike last summer? คุณนะครับได้ขี่ รถ สี่ล้อนะครับจักรยานสี่ล้อเมื่อฤดูร้อนที่แล้วใช่หรือไม่แต่ว่า no I don't no I didn't โทษทีครับไม่ฉันไม่ได้ไปนั่งรถสี่ล้อหรือว่าไปขับรถสี่ล้อนะครับ แล้วก็สรุปกฎเกณฑ์นะครับนี่หมดไปแล้วสามข้อมาสรุปกฎเกณฑ์ก็คือ we use เราใช้คำว่า did นะครับ at the beginning of sentence ในการเริ่มต้นประโยค to ask หรือว่าต้องการที่จะถามในประโยคคำถามนะครับที่ตอบ yes หรือ no นะครับให้ใช้ did นำหน้า แล้วก็เราใช้ did แล้วก็ didn't นะครับ โดยไม่มีคำกริยานะครับ without verb โดยไม่มีคำกริยา ในกรณีที่เป็นคำตอบ สั้นๆนะครับนั่นก็หมายความว่าเนี่ยเหมือนประโยคแรกนะครับ Did they have a good time? เราไม่ตอบไม่ไม่ตอบว่า yes they have นะครับนะเราตอบว่า yes they did นี่คือเงื่อนไขของข้อที่สามนะครับโดยไม่ต้องมีคำกริยา no ก็เหมือนกันนะครับเราไม่ตอบว่า no I don't ride นะครับ I didn't ride ต้องตอบ no I didn't เฉยๆนะครับ นั่นคือเข้าเงื่อนไขข้อที่สามโอเคนักเรียนคงเข้าใจนะครับถ้าไม่เข้าใจอย่างไรก็เหมือนเดิมนะครับคุณครูเน้นว่าให้ฟังหลายๆรอบนะครับและนักเรียนก็จะเข้าใจนะครับผม เดี๋ยว หัวข้อ K คือ times expression นะครับ โอเคได้ยินแล้วครับผม time expression ก็คืออการบ่งบอกเวลานะครับคำหรือว่าวลี โดยเฉพาะคำศัพท์นะครับ ไม่ อ่านไม่ค่อยดี Time expression นะครับ การคำที่แสดงถึงบ่งบอกเวลา ก็คือให้ work with a partner work with, with a partner ก็คือให้ทำงานร่วมกับเพื่อนนะครับ partner ในที่นี้ก็คือเพื่อนนักเรียนที่อยู่ในห้องเรียนด้วยกันนะครับ and write แล้วก็ให้เขียน eight example ก็คือตัวอย่างขึ้นมา แปด ตัวอย่าง of time expression ของคำที่แสดงบ่งบอกถึงเวลา we use โดยที่เราใช้ to talk about ที่เราใช้พูดเกี่ยวกับ past time ก็คือเวลาที่ผ่านมาแล้วนะครับ เขายกตัวอย่างมาให้คำว่า yesterday ก็ใส่คำว่า morning เข้าไปก็คือแปลแปลจากหลังนะครับนะก็คือตอนเช้าของเมื่อวานนี้นะครับ คุณครูไม่ได้เขียนคำแปลให้นะ ขอให้นักเรียนดูหรือว่าฟัง ตามที่คุณครูอธิบายสดๆเลยนะครับ ไม่ได้เขียนคำแปลไว้ให้ เพราะว่ามันไม่ไม่ยากนะครับนะสำหรับนักเรียนชั้นม .หนึ่ง คำศัพท์ที่สองนะครับ ขอให้คำว่า yesterday มาเราก็ใส่ข้างหลังว่า yesterday evening yesterday morning yesterday afternoon ก็ได้นะครับ แล้วแต่ ก็ต่อมาครับ last เราจะใช้ว่า last week last Sunday last Monday last month ได้ทั้งนั้นนะครับ last year ได้หมด นี่นะครับ เพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยนำมาเขียนให้แล้วนะครับ last last month last Sunday a จุดจุด ago นะ a years ago ก็แปลว่า หนึ่ง ปีผ่านมาแล้วนะครับ หรือ a month ago นะครับหนึ่งเดือนผ่านมาแล้ว two นะครับจุดจุด two days ago two days ago ให้ใส่ s ด้วยนะครับสองวันผ่านมาแล้ว three years ago ให้ใส่ s ด้วยนะครับ ก็คือ สาม ปีผ่านมาแล้ว เป็นต้นนะครับ หรือว่า สาม เดือนก็ three months ago อย่าลืมใส่ s นะครับนะ เพราะมากกว่า หนึ่ง ตรงนี้ก็ last Sunday ก็วันอาทิตย์ที่ผ่านที่ที่ผ่านมานะครับ last month ก็เดือนที่ผ่านมา last week ก็อาทิตย์ที่ผ่านมา โอเคนะครับ นักเรียนเข้าใจตามนี้นะครับผมคุณครูผ่านเลยนะ ไปต่อ ข้อ L นะครับคำแปลอยู่ข้างบนนะครับนะแถบสีเหลืองก็บอกว่าให้ look at the calendar ก็คือให้ดูในปฏิทินนี้นะครับ ให้ complete the sentence ให้ทำประโยคให้สมบูรณ์นะครับ complete the sentences ทำประโยคให้สมบูรณ์ with ด้วย the correct information ด้วยข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ นี่คือคำแปล นั่นก็คือข้อที่หนึ่งนะครับเขาให้มาว่า the date today วันนี้คือเขาเขียนมาให้แล้วนะครับว่าวันที่ ยี่สิบสาม เดือนมกราคม นี่เดือนมกราคมนะครับ แล้ววันที่ ยี่สิบสาม ก็คือวันนี้นะครับ นี่ today คือวันนี้เขาสมมุติขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้น yesterday เมื่อวานนี้มันก็ต้องเป็นวันที่เท่าไหร่ครับ ก็ต้องเป็นวันที่ ยี่สิบสอง ก็วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ต้องลงท้ายด้วย nd นะครับนะ twenty-second นะครับ ไม่ใช่ twenty-two นะครับนะวันที่เนี่ยต้อง twenty-second of January เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คำแปลอยู่นี่นะครับนะนักเรียนดูคำแปลเองนะครับข้างล่าง ข้อสอง The day today is เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันอะไรครับ ดูตามปฏิทินก็เป็นวันจันทร์นะครับ เพราะฉะนั้น four days ago สี่วันที่ผ่านมาแล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ สี่ วันที่ผ่านมาแล้วก็เป็นวันพฤหัสนะครับ Thursday Last month was เดือนนี้เป็นเดือนมกราคม เพราะฉะนั้นเดือนที่แล้วนะครับก็ต้องเป็นเดือนธันวาคม Five months ago นะครับ ห้า เดือนที่ผ่านมานะครับ นักเรียนลองนับนิ้วย้อนหลังดูนะครับ ก็จะกลายเป็นเดือนสิงหาคมนะครับ This year I'm thirteen years old ปีนี้นะครับฉันอายุ สิบสาม ปี เพราะฉะนั้นเมื่อ สอง ปีที่ผ่านมา two years ago ฉันก็อายุ สิบเอ็ด ปีนะครับ คุณครูไปไวเลยนะครับ ข้อที่ ห้า This year is two thousand seven นะครับนี่นะครับ ปีนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นเมื่อ สิบห้า ปีที่ผ่านมานะครับ fifteen years ago ก็จะเป็นคศ สองพันสอง นะครับ โอเคนะ คุณครูไปไวเลยนะครับผม อ่ะ ไปต่อข้อถัดไปครับ ให้อ่าน exam close up ก่อนนะครับ exam close up นี่ก็บอกว่า checking verb คือการตรวจคำกริยา การตรวจ tense และก็การตรวจคำลงท้ายนะครับ การตรวจสอบนะ ให้เช็คดูว่าในแต่ละประโยคนั้น มีคำกริยาอะไร แล้วก็เป็น tense อะไร และจะต้องลงท้ายประโยคด้วยอะไร นั่นก็คือให้เราอ่านเนื้อความนะครับทั้งหมด whole text text นะครับ แปลว่าเนื้อความบทความ whole แปลว่าทั้งหมด First เป็นอันดับแรกนะครับ to get the general idea เพื่อที่จะรวบรวมเอาความคิด โดยทั่วๆไปนะครับว่าประโยคนั้นแปลว่าอะไรนั่นเอง เมื่อเราอ่านทั้งหมดทั้งประโยคแล้วนะครับ อันดับที่สองเราต้องเช็คดูว่า which gap ช่องว่างอันไหนที่เขาให้เราเติมนะครับ need verb ต้องการคำกริยา and use expression หรือให้ดูคำที่บ่งบอกเวลานะครับ in the text ในเนื้อเรื่อง เพื่อที่จะ to help you เพื่อที่จะช่วยคุณให้ decide แปลว่าตัดสินใจ which tense to use ว่าเราจะใช้ tense ไหน นั่นก็หมายความว่าถ้าเราดูดูคำบ่งบอกเวลาเช่น today เราก็จะได้รู้ว่าเป็น present simple ถ้าเป็น yesterday ก็เป็น past simple อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ความหมายของข้อที่ สอง นี่คือคำแปล ข้อที่สาม check who the subject is ให้ตรวจดูว่าคำไหนทำหน้าที่เป็นประธานนะครับ subject เช่นตัวอย่างว่ามี I มี you มี they มี he she it et cetera เป็นต้น หรือทั้ง แปดคำศัพท์นะครับนี่คุณครูเขียนให้แล้วทั้ง แปดคำศัพท์เลย ว่าตัวไหนเป็นประธาน ถ้าเมื่อเรารู้ว่าศัพท์ไหนเป็นประธาน เราก็จะได้รู้ว่า your verb ending ก็คือคำกริยาที่จะนำมาต่อท้ายประธานนั้นๆ are correct เราเราก็สามารถเลือกได้ถูกต้องนะครับ ข้อต่อไป when you have finished เมื่อคุณทำเสร็จแล้วนะครับ ความหมายก็คือจะทำข้อนี้นะครับ ความหมายนะ ที่เขาอธิบายเนี่ยให้ทำข้อนี้นะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ ให้เช็ค that ให้ตรวจสอบดูว่า your answer คำตอบของคุณนั้น make sense make sense ก็คือสมเหตุสมผลนั่นเองนะครับนะ make sense เนี่ยภาษาไทยเราก็ใช้ทับศัพท์กันอยู่นะครับ ก็คือสามารถพูดออกมาแล้วสามารถแปลแล้วเข้าใจนะครับนะเขาเรียกว่า make sense โอเค เพราะฉะนั้นมาทำกันเลยนะครับ ตามที่เขาบอกก็คือเราดูประธานนะครับ ดู time expression นะครับ แล้วเราก็สามารถเติมคำกริยาให้เป็น tense ต่างๆ ได้อ่ะมาดูกันนะครับ นี่คือคำแปลนะครับของตรงนี้นะครับในแถบเหลือง จงอ่านนะครับ the teacher email ก็คืออีเมลของคุณครู to parents ก็คือเขียนถึงคุณพ่อคุณแม่ของคุณครูนะครับ about เกี่ยวกับ their children school trip ก็คือการเดินทางของนักเรียนของคุณครู นั่นก็คือการทัศนาจรของนักเรียนของคุณครูนั่นเอง โดยให้ write ให้เขียน one word คำหนึ่งศัพท์หนึ่งคำศัพท์นะครับ ก็คือคำกริยาหนึ่งคำศัพท์ for each space ในแต่ละช่องว่างนะครับ space แปลว่าช่องว่างนะครับ นี่คือคำแปล เพราะฉะนั้นก็มาดูอีเมลนะครับ ที่คุณครูเขียนที่เล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะครับว่า re re ในที่นี้ก็คือย่อมาจาก refer นะครับ ซึ่งแปลว่าอ้างถึง อ้างถึง our school trip ก็คืออ้างถึงการเดินทางของโรงเรียนของเราก็คือการทัศนาการทัศนศึกษาของโรงเรียนของเรานั่นเองนะครับ ของนักเรียนของเรานะครับ school ในที่นี้แปลว่านักเรียนก็ได้นะครับนะของนักเรียนของเรา Dear parents กราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ที่เคารพนะครับ As you know as you know นี่แปลว่า ตามที่ท่านได้ทราบแล้วนะครับนะ as แปลว่าตามที่ ตามที่ท่านได้ทราบแล้วหรือตามที่คุณพ่อคุณแม่ได้ทราบแล้วว่าลูกนะครับจะนำนักเรียนไปทัศนศึกษานะครับ ลูกก็คือคุณครูนะครับนะ ก็เขียนอีเมลถึงพ่อแม่ Yesterday เมื่อวานนี้อาจจะตัวเล็กไปหน่อยนะครับ เพราะต้องการให้นักเรียนดูคำแปลด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ we took พวกเราได้นำนะครับ the children to an exotic animal farms เห็นไหมครับ ให้ใส่ took เพราะว่า yesterday เป็น time expression บอกว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้จาก take เป็น took นะครับ ช่อง สอง เป็น past simple tense ได้นำนักเรียนนะครับไปที่ an exotic animal farm ก็คือฟาร์มสัตว์มีพิษนะครับ exotic animal farm ก็คือฟาร์มสัตว์มีพิษ นี่นะครับฟาร์มสัตว์มีพิษ It was great fun นะครับ It was great fun ก็หมายความว่ามันเป็นเวลาที่สนุกสนานเหลือเกินนะครับ Great นะครับเป็น fun นะครับโทษทีนะครับ fun เป็นคำ adjective นะครับ great นี่ขยายคำว่า fun อีกทีหนึ่งเป็นคำ adjective เหมือนกันมัน fun เป็นคำ adjective นะครับคล้ายคู่กับ verb to be และ verb to be ที่เป็น past simple tense นะครับก็คือ was นะครับนะครับก็เลยตอบ was and they they ในที่นี้ก็คือนักเรียนนะครับ ก็ใช้คำว่า enjoyed ก็ต้องใส่ ed นะครับ enjoy เป็นคำกริยานะครับนะ เพราะฉะนั้นเด็กนักเรียนก็จะมีความสนุกสนานในการ seeing ก็คือในการชมนะครับ เป็น gerund นะครับตัวนี้ many different animals สนุกสนานในการดูสัตว์ต่างๆมากมายนะครับนะสัตว์ต่างๆมากมายนะตัวอักษรจะเล็กไปนิดหนึ่ง animal แปลว่าสัตว์ต่างๆ different different ที่แตกต่างกันไปนะครับ many มากมาย ก็คือหลายชนิดนั่นเอง There ปกติถ้าเป็น present simple นะครับ there are แต่วันนี้เล่าเหตุการณ์เป็นอดีตนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนเป็น there were there were snakes there are there were แปลว่ามีนะครับ มีงูนะครับ หลายๆตัว มี crocodile นะครับจระเข้หลายๆตัว parrot นกแก้วหลายๆตัว แล้วก็มี monkey มีลิงเยอะแยะเลย The children study เด็กๆได้เรียน this animal สัตว์เหล่านี้เมื่อ last week นะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว at school ที่โรงเรียนนะครับ ได้เรียนมาจากตำราแล้วนะครับ ว่าสัตว์แต่ละชนิดนั้นชอบกินอะไรอยู่ที่ไหนอย่างไร ก็ศึกษามาอย่างละเอียดแล้วนะครับ so ดังนั้น they พวกเด็กนักเรียนเหล่านั้นก็จะ knew knew นะครับนะเป็นช่องสองของ know ก็จะรู้ all ก็คือเกี่ยวกับสิ่งทั้งหมด about เกี่ยวกับ them ก็คือพวกสัตว์เหล่านั้นที่กล่าวไปที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ on the on their visit ก็คือในการมาเที่ยวชมครั้งนี้นะครับ on their visit ก็เรียนรู้มาก่อนแล้วนะครับ At lunchtime ก็คือตอนเวลาเที่ยงนะครับ เวลารับประทานอาหารเที่ยง we พวกเราทั้งหลายต้องเป็นช่องสองนะครับ จาก eat เป็น ate ได้ ate a picnic ก็คือนำปิกนิกมารับประทานกันนะครับ under the tree ภายใต้ต้นไม้ near to the river ก็คือใกล้กับแม่น้ำเดี๋ยวนะ near to ก็ไม่ค่อยใช้เอา next to ดีกว่านะครับ โทษทีนะ near to ก็ไม่ใช้นะ เอาเป็นว่าใช้ next นะครับข้อนี้นะขอไปด้วยใช้ next ดีกว่า next to นะครับคือใกล้ใกล้กับต้นไม้นะครับ เออใกล้กับแม่น้ำ next to the river นะครับ ใกล้กับแม่น้ำ It was Elito's birthday แล้วก็วันนั้นนะครับบังเอิญเป็นวันเกิดของ Elito ด้วย Two days ago ก็คือเป็นวันเกิดที่ผ่านมาแล้วเมื่อ สอง วันนะครับ two days ago so ดังนั้น we celebrated เราก็ได้ฉลองฉลองย้อนหลังให้นะครับ with a cake ด้วยด้วยเค้กนะครับ We took lots of photo เราได้ took lot of photo ก็คือได้ถ่ายภาพมากมายนะครับ during ในระหว่าง the day ในระหว่างกลางวัน and I และฉันเองก็ I am นะครับ attaching the photo และฉันเองก็ได้แนบนะครับ attaching แปลว่าแนบ ฉันได้แนบรูปภาพต่างๆที่ถ่ายไว้นะครับ to the email แล้วก็ส่งผ่านอีเมลมา for you ก็คือให้แก่พ่อและแม่ to see เพื่อที่จะได้ชมดูนะครับ I hope you like them และฉันก็หวังว่าพ่อแม่คงจะจะชอบภาพถ่ายเหล่านั้นนะครับ จาก Miss อ่า Missus อ่า Missus นะครับ ไม่ใช่ Miss นะ M I S นี่ Missus ก็คือนางนาง Walter นะครับ Walters นาง Walters นามสกุลเหมือนน้องสาวของคุณครูเลยนะครับนะน้องสาวของคุณครูแต่งงานสมรสกับชาวเยอรมันนะครับนามสกุลนี้เลยนะครับนะ Walters โอเคนะครับนะถ้านักเรียนต้องการที่จะทราบนะครับว่าแต่ละคำศัพท์นั้นแปลว่าอะไรก็ตามที่คุณครูแปลให้ฟังนะครับ แล้วก็คำแปลอยู่ทางด้านนี้แล้วนะครับนะ ก็ให้ฟังซ้ำๆนะครับ ก็จะได้แปลได้หมดนะครับคุณครูไปเร็วนะไปต่อเลย โอเคครับจบเลยหน้าหกสิบสาม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.